สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Wuthering Waves นะครับผม และในคลิปนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครในครึ่งหลังของ patch 2.7 นี้นะครับผมนะ ซึ่งมี 2 ตัวละครที่เข้ามาตู้ครึ่งหลังนะครับ ได้แก่ชื่อหยวนและก็ซานินะครับผมนะ แต่หลักๆในคลิปนี้เราจะมาสุ่มซานิกันนะครับ เพราะผมมีความตั้งใจที่จะเลือกให้นางเนี่ยปลดถึง 6 นะครับผม ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะนางสวยหล่อเท่แล้วก็มหึมาในเวลาเดียวกัน ก่อนอื่นเรามาดูเพชรของเรากันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามีอยู่ 18,020 นะผมนะ ที่ผมสะสมมา ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะสุ่มได้ประมาณ100กว่า เพื่อความชัวร์ขอมากดดูในนี้ก่อน112 นะผม 112 ชิ้น ถึงแม้ว่าเราจะมีสุ่มแค่นี้ แต่เราก็มีเศษเกลืออยู่ 168 ชิ้นนะครับผมนะ สามารถแลกได้ 21 ชิ้น แต่คิดว่าผมน่าจะไม่แลก น่าจะเก็บไว้ซื้อลูกแก้วนะครับ 360 บาท นะ ถ้าถึงนะ <laughs> ผมลืมบอกเรื่องนึง
私の仕事の依頼。
ผมได้ตัวแล้วก็อาวุธมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ แล้วก็ปลดมาถึง3แล้วตั้งแต่รอบแรกนะครับผมนะ เอาละ รอบรีรันนี้เราจะปลด3ดาวพอนะครับ ก็จะถึง6แล้วนะ นี่คือเป้าหมายของเราในคลิปนี้ แล้วก็จุดประสงค์อีกอย่างในคลิปนี้คือ ผมอยากจะบันทึกวิดีโอนี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ในช่องนี้ว่า เกมนี้มันจะเกลือให้ผมเยอะหรือเปล่า แล้วลึกหรือเปล่านะครับ ด้วยเพชรแล้วก็เศษเกลือที่เราสะสมมานะครับ จะช่วยดันให้ซานี้นั้นปลดอีก 3 ชิ้นให้ถึง 6 หรือเปล่านะครับผมนะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า อีกเรื่องนึง ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะครับผมนะ เราต้องไปในสถานที่ที่สำคัญต่อซานี้แล้วก็โรเวอร์ก่อนนะครับ ผมเคยจำได้ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยซานี้เคยพาเราไปเลี้ยงข้าวที่ร้านอาหารในเมืองนี้นะครับ แล้วตอนนางมาเข้าตู้ครั้งแรกเราก็ไปสุ่มที่ร้านอาหารนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประเด็นคือเราเปรียบเสมือนสุ่มได้ตอนแรกเนี่ย4ตัวเลยนะ แล้วก็อาวุธมาด้วย1ตัวเอ้ย1อันในการมาครั้งแรกของเธอ
2,000 years.
Before ผมไปที่ร้านอาหารดีกว่า ที่เรานั่งกินอาหารด้วยกันครั้งแรก แต่ดันเกิดเรื่องเหตุการณ์เอ็กโคคลั่งมาก่อน โอเคอยู่ตรงนี้แหละ ผมเหลือเพชรอยู่ ยิบย่อยๆนะ ถ้าออกตั้งแต่เนิ่นๆก็ถือว่าดีไปนะ แล้วก็ไม่หลุดเลทด้วย อันนี้ไม่มีการันตีแล้ว ดวงล้วนๆ เมื่อกี้สุ่มไป10 เป็น 11 ละ 21 มา อันนี้ 21 แล้ว 21 ยังไม่ได้ 51 ไม่อย่าลึกเลย <laughs> เฮ้ย 51
漂白者、
49 50
久方ぶりね。
ออกที่ 51 ครับ
これからしばらくの間、護衛役を担当させてもらうわ。
กดอีกหนึ่งคลิกนี่ทองหนึ่ง 51 ถือว่ากลางๆ ไม่ได้ลึกมาก ไม่ได้เร็วมาก แต่อย่าหลุดเลทนะ ขอแค่นี้อย่าหลุดเลท มา เมื่อกี้51ออกนับ1ใหม่เลยนะครับ
A few moments later.
30โอ้ย <laughs> 40โอ้ยหมดแล้วกองเพชรผมหมดแล้วอ่ะ โอ้ my god <laughs> ถ้าสุ่มอีก30ก็จะถึง70ได้1ใน40ครับในทองมีทองอยู่โอเคแลกมา10ก้อน40แล้วสุ่มไปอีก10ก้อนก็จะเป็น50 50โอ้ โอ้ เฮ้ยไม่ลึกไม่ลึก41 42 42ออก เฮ้ยเหลืออีก8เหลืออีก8เผื่อแบบว่ามีอีกทอง48 49อ้าว49เฉยเลยแสดงว่าออกที่43นะครับ <laughs> ไป S6 4ไม่พอคุณชิโน่ เฮ้ย ผมขอโทษคุโร่ <laughs> ที่แบบว่า ตัวที่ผ่านมามักจะหลุดเลทมาก่อนเสมอ แล้วค่อยได้ตัวการันตีแต่เนี่ย ผมไม่หลุดเลท2ครั้งแล้วคือได้ตัว เลยนะครับ แบบไม่หลุดเลทนะ2ตัว ตัวแรกเนี่ยผมได้การันตีผมมีการันตีอยู่แล้ว แต่ปลด2อะ ดวงล้วนๆ <laughs> ถือว่าดีมากเลยอ่ะ อีก20ก้อน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะ มีสิทธิ์ไหมที่จะปลด3ผมไม่สุ่มมันอื่นละผม ลงให้ซานิสรัวๆอ่ะ จริงปะเนี่ย <laughs> จริงปะเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ
さてと、仕事を始めようか。
ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าหมั่นไส้ผมเลยนะ อย่าหมั่นไส้ผมเลย โอ้ยโอ้ยโลกไปหมดแล้ว มือไม้สั่น มือไม้สั่น ดวงผมหายไปหมดแล้ว <laughs> ต่อไปนี้ ออกจากประตูหน้าบ้าน ระวังซ้ายระวังขวาหน้าหลังให้ดี
2,000 years later.
迅速に動こう。
เอาจริงๆก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมและฟังนะครับเพราะว่า ผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้ช่วยในการสุ่มกาชาให้ได้ตัว ไวขึ้นแล้วก็ได้การันตีแบบ 100% หรอกนะ เพียงแค่มันช่วยเสริมสร้างแรงศรัทธาต่อซานิแค่นั้นเองนะครับในสถานที่สำคัญที่เรา
先は長い。
เคยโดนเลี้ยงข้าวที่นี่นะครับในเนื้อเรื่อง
急ごう。
เนี่ยผมก็จะใช้ step เดิมนะครับซึ่งเอาโลเวอร์มายืนคนเดียวนะครับที่อยู่ในทีมเนี่ยต้องมีแค่โลเวอร์คนเดียวนะครับแล้วก็มานั่ง จริงก็ไม่ได้นั่งหรอกมันนั่งไม่ได้นะครับ <laughs> ยืนตรงนี้แหละ <laughs> ซูมเลย อุ้ย พ่อหนุ่มรูปหล่อดีว่า ขออนุญาตข้ามก่อนแล้วกันนะ เราจะเอาซานี้ปลดหกอ่ะ พี่แกเท่มากเลยนะใจหนึ่งก็อยากปลดอยากเปิดเหมือนกัน แต่ก็ต้องให้ซานี้เราปลดหกก่อนเดี๋ยวเรามาดู rate ที่ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน5หน้า2มี3นะครับก็เป็น8เดือน8นะครับที่สุ่มล่าสุดเดือน8กับ28นะครับผม เฮ้ย rate ก็เก็บไว้8นะอันนี้ <laughs> มีแต่คำว่า8มันเริ่มแปลกๆแล้วอันนี้โอ้โห มาเรามาเริ่มครั้งที่18กันเลยดีกว่าไป ไม่น่าปะ ไม่น่าง่ายๆนะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โหแล้วตัวที่9อย่าหลุด rate ไอ้ อุ้ย น้องน่ารัก โอ้น่ารักจังเลยอังโก ละโอ้โหตัวที่9ทำไมต้องหลุดเลทด้วย <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร อาจจะมีสิทธิ์2ทองครับโอเคนับ1ใหม่นะ อันนี้2อันนี้3อันนี้4 5 6 7 8 9โอ้ ได้ทองเดียวครับ เฮ้ยแต่ก็ได้เศษเกลือมาเยอะนะครับ อุ้ย213แล้วอ่ะโอ้ <laughs> ถ้าคิดในแง่ดีเราคือได้การันตีไวมากนะครับมาเรามาหาซานี่ต่อ เรทเรามี9นะครับอันนี้19แล้ว ไม่น่าต่อเนื่องนะ ชัดเลย <laughs> ใจจริงก็อยากให้ต่อเนื่องอยู่ <laughs> มาต่อครับ ก้อนสุ่มเหลืออยู่7นะแต่ว่าเพชรเราเหลืออยู่ 18,000 ผมไปแลกดีไหมเนี่ย แลกให้เป็นก้อน10อันอะ แลกก่อน<laughs> 10ก้อนละ มา29นะครับอันนี้ ทอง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 ก็มาเลยวู้ฮู้ โอ้แต่ได้2โมงที่ดาวเต็มแล้วดีเลยจะได้เก็บปะการังไวๆนะ มาต่อไปใช้เพชรสุ่มกันดีกว่า39ครับ จะดีมากถ้าหากออกทองตอนนี้ โอเค หลังจากนี้ผม skip รัวๆไปดูทองเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับจะได้ไม่ทำให้คลิปยาวเกินไปด้วยอันนี้49ลุย มายังนะอันนี้ต่อเนื่องเลย59ครับ เอาจริงมันควรทองแล้วนะ59นะอันนี้ โอเค <laughs> โอ้ย60ขึ้นไปนี่ถือว่า ลึกแล้วครับอันนี้ เริ่มลึกแล้ว <laughs> ผมสุ่ม10ไปเลยดีกว่านะครับเผื่อจะได้ double ทองมา อันนี้69นะครับ What the จริงปะเนี่ย69ไม่ออก <laughs> จะเหลือเพชรพอปลด6ปะเนี่ยเหลืออีกชิ้นน่ะ69ครั้งนะครับโอ้โห79เลยไป10ก้อนนะครับเผื่อได้ double ทองฮะ เราต้องส่งแรงศรัทธาไป ไปลุย อันยังไงก็ได้ทองนะครับ เพียงแค่หวังว่าจะได้2ทองแค่นั้นเองนะ มา70นะครับอันนี้71
いつものおしゃべりタイムね。
ตัวดาวเต็มมานี่แหละจะได้เก็บปะการังไวๆนะครับ
今回の。
มา72 73 74ออก74ว่ะ โอ้ โห75 76 77
あなたが悪事に手を染めない限り、
78 ตัวซ้ำครับอันนี้
この刃と相対することはないでしょう。
เรียบร้อยเสริมปะการังเข้าไปอีก79หมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้เราออกที่74นะครับผมนะ โอเคดาวที่4เราได้แล้วครับอันนี้โอ้โห เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือ59โอ้ พอที่จะได้1ทองอยู่ มั้งนะ <laughs> ถ้าดวงดีนะครับ เมื่อกี้ทองออก74แต่เราสุ่มไปถึง79ใช่ไหม มันยังไม่อัปเดตนี่มาน่าจะรอ1ชั่วโมงครับอันนี้74ลบ79ก็น่าจะ5ป่ะเพราะฉะนั้นเรทที่เราสแต็กไว้ตอนนี้เป็น5สุ่มไปอีก10ก้อนก็ไป15 ม่วงไปก่อนนะครับ มา25ต่อ ต้องทองแล้วแหละ จะดีมากถ้าออกทองตอนนี้เฮ้ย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  จริงปะเนี่ย <laughs> อันนี้16ครับ17 18โอ้ยัง19 20 21 22อย่าหลุดเลือดอย่าหลุดเลือดอย่าหลุด ตื่นได้เวลาตื่นแล้วเจได้เวลาตื่นแล้ว
さてと、仕事を始めようか。
ดีใจ อันนี้เท่าไหร่นะ23 24 25หมดโอ้ โหไม่คิดว่าจะออกไวขนาดนี้ เฮ้ย ของจริง3 2 1นับถอยหลังด้วยอันนี้โอ้จะถึง360แล้วนะ เหลือเพชร 6,340 ครับ ถ้าเราจะเก็บเศษปะการังต่อไปให้ถึง360นี้เราก็แลกได้เลยนะ เก็บอีกแค่39ชิ้นเอง39ปะการังนะครับแต่ว่าจะดีมากถ้าออกทองอีกใน39ชิ้น <laughs> เอ๊ะ เศษปะการังต้องเก็บ39มีให้สุ่มอีก39อุ้ยทำไมมันเลขมัน <laughs> เสมอภาคเสมอไปกันจังเลย แปลกๆมาสุ่มต่อดีกว่า13ครับอันนี้ โอเค <laughs> หวังนะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ทองอีกตั้งแต่เนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันคงจะเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> มาต่อครับ อันนี้23นะครับอันนี้ไป ทองไหม ไม่ทองนะ ไป skip skip โอ้ได้ตัวเดียว <laughs> 332โอเค ต่อเนื่องครับ อันนี้ ครั้งที่เท่าไหร่นะ33โอเค มึบ ทองทองทอง <laughs> ตัวเดียวอีกแล้ว อุ้ยเพชรไม่พอ 1,600 อีกแค่60เพชรเอง ไปเล่น quest ประจำวันให้100คะแนนก็ได้แล้วนะเนี่ย60แต่ยังไม่ได้ทำเลยฮะ ขี้เกียจทำอ่ะ มีอะไรที่แบบว่าได้เพชรไหมอุ้ย เฮ้ยพ่อหนุ่มลูกหล่อแจกเพชร100เพชรว่ะ อันนี้ทดลองตัว งั้นเราก็รับเพชร100จากตรงนี้เลยแล้วกัน ขอบใจนะพ่อหนุ่มรูปหล่อ เราจะได้แบบว่าไม่ต้องขยับเขยื้อนไปไหนจากตรงนี้นะครับ โอ้โหโคตรที่จะแบบว่าโคตรขึ้นเลยขาขึ้นจัด มาต่อนะครับ rate ที่เราเก็บไว้33อ่ะ อันนี้10ครั้งก็จะเป็น43นะ มา43 1 1 4 3โอเค <laughs> skip เลย อันนี้ โอ้ได้ตัวเดียว3 4 8โอ้12อันเอง หมด 40 <laughs> เพชรสุดท้าย ทำอะไรไม่ได้แล้ว แลกก็ไม่ได้ อันนี้อีกแค่12นะครับโอ้จะถึง360ได้มาอีกชิ้นหนึ่งก็จะปลด6หรือว่าเราจะแลกเอาตรงนี้เลยไหม แลกเอาไปสุ่มดวง45ชิ้นไอ้43ชิ้น ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอา ถ้ามันหลุดเลทมานี่เรื่องใหญ่เลย นี่ไงกิจกรรมผมก็ยังไม่ได้เล่นนี่ โอเคผมได้ที่ เก็บหาเพชรแล้วครับอันนี้ ผมจะต้องไปเล่นกิจกรรมก่อนแล้วก็ไปเล่น quest นิดนึงเอาให้ถึง 1,600 เอาให้สุ่มได้อีก10ครั้งอ่ะ มันคาใจ
2,000 years later.
หมา <laughs> ต่อเนื่อง ตอนนี้เพชรผมถึงกำหนดที่จะสุ่มได้อีก10ครั้งแล้วนะฮะผม ไปไล่เลี่ยทำ quest แล้วก็เล่นกิจกรรมมานะครับ การสุ่มใน10ครั้งนี้ก็มีสิทธิ์ได้ถึง360ชิ้นของปะการังนะครับ แล้วก็ มีสิทธิ์ได้ทองในอีก10ชิ้นนี้เหมือนกันนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับนี่เพชรผมพอที่จะสุ่มได้อีก10ครั้งแล้ว นะ แต่จริงๆก็อยากให้ออกทองเลยสุ่ม10ครั้งนี้นะครับจะได้แบบว่าเก็บปะการัง360ไว้ไป ใช้ในทางอื่นนะครับ อุ้ยอันนี้มันอัปเดตแล้วแฮะ เท่าไหร่นะ stack ที่เก็บไว้8 10 40 43นะ43ชิ้นนะครับ43ก้อนที่เราเก็บ stack ไว้นะ rate ที่เราเก็บ stack ไว้เยอะ ส่วนอีก10ครั้งนี้ก็จะเป็น53นะ เอาจริง53นี่ก็ครึ่งทางแล้วนะ มีสีได้ทองอยู่นะเนี่ย ทองมา ทองเปล่า เฮ้ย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  ตดจะแตก44ครับอันนี้45 46ห้ามหลุดเลท ดีใจ
さてと、
สุดลืม
仕事を始めようか。
เย้ซานิจิวังปลด6ที่เรียบร้อย โอเค อันนี้เท่าไหร่นะ47ป่ะ47อันนี้48 49มี42ทองไหม50 51 52 53โอ้ยหมดแล้ว เฮ้ย แต่ภารกิจของเราก็หลุดล่วงดีครับอันนี้ ซานิจวงผมปลด6ที่เรียบร้อย นะว่าเป็นเรื่องที่ดีในที่สุดผมก็ปลดจากพัฒนาการที่จะเอาซานิปลด6สักที 43 จริงนะเนี่ยสุ่มไปอีก10เมื่อกี้ก็53เอ้ยครึ่งทางได้เลยอ่ะ โหอันนี้ก็363เลยอ่ะ เอามันแรกได้45ชิ้น ดีเลยอันนี้ ยังไงซะผมก็จะไม่แลกนะครับอันนี้ผมจะเก็บไว้นะแบบว่าเผื่อไว้ปลดตัว limited นะครับ ของจริงนะเนี่ย สถานที่เราที่ นั่งกินข้าวกับซานิครั้งแรก มันโคตรที่จะเพิ่มพูนแรงศรัทธาของเราเลยอะ เนี่ย ด้วยต้มยำกุ้งหอยทะเลของเราเนี่ย <laughs> เอาจริงมันก็ไม่น่าเกี่ยวหรอกนะครับผมนะมันก็ แล้วแต่แรงศรัทธานะ
みんなと一緒にいたい。
ผมก็ทำตามความเชื่อของผมอ่ะ
私に仕事の依頼？
<laughs> แต่เท่าที่สุ่มมาเนี่ยก็ ดันให้ผมปลด6ได้เลยนะ คือแบบ ตั้งแต่สุ่มมาไม่หลุด rate เลยเอาจริง <laughs> ไม่หลุด rate เลยหลุด rate ครั้งเดียวก็คือน้องอังกอร์นะครับ และอันนั้นคือเป็นการหลุด rate ที่แบบว่าได้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดออกอันที่9นี่แหละ ก็นะโปรดใช้วิจารณจักรยานในการรับชมรับฟังนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกจริงๆแล้ว
私に仕事の依頼？
<laughs> มั้งนะ <laughs> แล้วมันเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในทริคในการสุ่มกาชาหรือเปล่านะอันนี้ ไปสถานที่สำคัญ ของตัวละครที่เราพบปะกันครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งสุ่มใช้ตัวละครเอก ในการยืนคนเดียวแบบ alone alone แล้วมาสุ่มเนี่ย <laughs> แต่ก็นะลองเอาไปทำตามกันได้นะครับ ตัวละครอื่นสถานที่ไหนสำคัญหรือเห็นเราครั้งแรกก็ ลองไปที่นั้นดูนะครับแล้วก็ให้โรเวอร์ไปยืนคนเดียวนะครับ <laughs> แล้วก็ลองสุ่มดูนะ เผื่อแบบว่ามัน work นะครับลองเฉยๆก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้ตามที่ผมในคลิปเนี่ยอย่ามาโบ้ยผมนะ <laughs> ที ผมก็แค่อาจจะดวงดีก็ได้ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมว่า ผมก็มีการหลุด rate เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เคยหลุด rate เลยนะครับ เพียงแค่ว่าไม่ค่อยหลุด rate เท่านั้นเองนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเปิด Wuthering Waves Tracker ดูดีกว่าอันนี้คือตาราง Wuthering Waves Tracker ของผมนะครับก็ประมาณนี้เลย ก็เหลืองๆแดงๆเขียวๆนะครับไม่ได้เขียวเยอะขนาดนั้นนะ เอาละ บันทึกประวัติศาสตร์การสุ่มซานี่ของผมก็คงจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีสำหรับผมนะครับ คือ แม่ ได้ตัวปลดโหกแรกใน AD ก็ ยิ้มกลิ่มนะครับ เอาละก่อนที่จะจากลาไปกันในคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะถึงตอนนี้นะครับผมนะขอบคุณมากเลยนะที่เข้ามา รับดูรับฟังกันนะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะเอาละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือเกมหน้าหรือ stream หน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ